สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ ฝนตกหนักทั้งคืนนะคะ FC โอ้ จะเป็นฝนตก น้ำท่วมเขาเบิดนะ ตกคักตกแน่นะคะ ตกหนักมากๆ เลยนะ ป้าสาก็นอนจนลืมตื่นนะคะ สว่างโล่เลย เฮ็ดหยังตัว หิ้วน้ำใส่โอ่ง บิ๊กหิ้วน้ำใส่โอ่ง ข้าวเย็นมีอยู่บ่ ใช้น้ำฝนนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เปิดน้ำ น้ำใดก็มีแต่เปิดอาบนะคะ ส่วนน้ำใช้แล้วก็ใช้น้ำโอ่งเอานะคะ ลุงเสือล้างโอ่งแล้ว บิ๊กหิ้วใส่นะคะ เพราะว่าจะมีถังอยู่ข้างหลังบ้านนะคะ
แล้วครับผม ตักใส่ แล้วก็ที่ล่างเหรอ
ตกคักตกแน่ฝนก็ได้ น้ำท่วมที่อยู่ บ่ได้กล้าเด้อ มื้อนี้เด้อ บ่กล้า หมามากัดไก่เบิด ฝนตกรินแต่เช้านะคะ เห็ดปวกก็ออกแล้ว วานลุงเสือไปหาก็ไม่มีนะคะ ไม่ได้ ก็แล้วแต่ใครจะดวงดีเนาะ ไปหานะคะ ผู้ใครเข้าไปหาได้ก็ได้แกงอยู่นะคะ แต่ตรงที่ลุงเสือไปหายังไม่ออก ลุงเสือไปเลาะหาอยู่นะเมื่อวาน ก็หาแต่แถวแถวนานะคะ ไม่ได้ไปทางอื่น ไก่ตื่นอย่างแต่เช้าแท้ หมามากวนอีกแล้วบ่ คนไม่อยู่นะ ไปดำนานะ หมาทางอื่นนะคะ มาหากัดไก่หมดเลยนะคะ มันตื่นยังวะ ลุงเสือก็เตรียมออกไปไถนานะคะ เมื่อวานถอนกล้าไว้ประมาณ 20 กว่ามัดนะคะ ช่วงเช้าป้าสาก็จะไปถอนเพิ่มอีก ไถดำไปวันละล็อกนะคะ โอ้ จะแม่นฝนตก ขึ้นตกแฮงค่ะ อันนี้ ลุงเสือกินกาแฟฮะ สายปลา10 ตัว
มันพันตรงในสนาม
มาเบิ่งปลาดูว่าจะพอมีว่าตัว มาเบิ่งปลาดู นึกว่าพอมึงว่าตัวแหม ใส่เบ็ด10กว่าหลังหนึ่ง แสดงว่าถูกทุกหลังเลยตัวนี้ มีแต่ปลาดุกล้วนๆเลย พายน้ำ
ปิ้ง
ปิ้งแหละมึง ไปหาเก็บขี้กระเดือนใส่หั่น
คน คน หาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวมันรอดออกแล้ว ไอ้นั่นมันต้องสลายไปข้างใน
โอ้ ก็บ่เอิ้นบอกเนาะ เมื่อคืนข้อยละหว่านบ่ได้ ปลาเบ็ดลุงเสือเมื่อคืนนะ FC มีแต่ปลาดุกล้วนๆเลยนะคะ ใส่เบ็ดไม่กี่หลังเองนะคะ ลุงเสือว่าต้มป่นว่าซั่น โอ้ เก้าตัว 10 ตัวเลยนะ FC สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ